สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ากลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนนะคะ มาช้าแต่ก็มาเหมือนเดิม ใจจริงเนี่ยคอยอยากขึ้นตั้งคอยอยากขึ้นตั้งแต่มื้อคืนตีหนึ่งพุ่นล่ะพี่น้องจ๋าแต่คอยก็เกรงใจเนาะเออคอยซูนขึ้นปัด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 เลยว่าหยังคันแขวมันใส่ ว่าจังไดตีหลังจากคอยเห็นเพิ่นโพสต์แล้วนะคะ อาจารย์ฮวกฮวกกบฮวกเขียด อืมฮวกกบฮวกเขียดเขียดขั้นค่ะ เออฮั่นแหละ เพิ่นโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแล้วข่อยก็เพิ่งเห็นเมื่อคืนประมาณตีหนึ่งข่อยก็กูสิจัดบักอันนี้ซะบ่กูสิจัดซะบ่คิดในใจซั่นละวะอืม แต่มันก็เดึกแล้วเนาะก็เลยโอ้บ่เฮ็ดคลิปบัดทีนี้ยามมื้อเช้าว่าสิมาเฮ็ดก็คาแต่เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่เนาะข่อยก็เลยไปสืบไปส่องพ้อว่าว่าโพสต์จั่งซี้ญ้อนเหตุผลอีหยังก็เป็นตาลิโตนหรือว่าเป็นตาน่าสงสารหรือว่าเจ้าของมีปมหรือเปล่า เออ ต้องเข้าใจก่อนนะคะ ว่าคนเฮาพื้นฐานชีวิตมันบ่คือกันแม่นบ่นางโพสต์หยังเขาสิอ่านให้สู่หมู่เจ้าฟังนะคะ นั่น โพสต์ว่าจั่งซี้ซึ่งมันก็ โอ๊ย หายไปอีกแล้ว โอ๊ย กูสูนเด้โพสต์ประมาณว่าเพิ่นน่ะอยู่เมืองนอกเมืองนามาโดน เออ เพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ต่างประเทศมาโดนเพิ่นก็เลยโทรไปถามคนทางอันพุนลาทางต่างประเทศ ประเทศใดล่ะ ทางฟินหลอฟินแลนด์ว่าซั่นนี่ อาจารย์ก็อยู่เมืองนอกเมืองนามานาน ก็เลยไปถาม ก็เลยโทรหาเพื่อนที่ฟินแลนด์ว่าซั่นอืม อยู่เมืองทีละขั้น อยู่เมืองนอกอยู่เมืองนามานาน อยู่ทำอะไรคะกะล่าได้ทุนไปเฮ็ดวิจัย หลังจากเจ้าของอันเรียนจบแล้วนั่นบอกไปย่ำเฒ่าชีวิตต้องผ่านการต่อสู้กว่าสิได้ตั๋วเครื่องบินใบหนึ่งมาให้กูเว้าซะ เออ ต้องค้ำแข่งกับการอ่านตำราเพื่อจะชนะเพื่อจะเป็นที่หนึ่งเว้าเองเด้ไม่มีไผเว้าเด้เว้าเองให้สัมผัสตลอดว่ามาจากครอบครัวธรรมดา จะต้องขวานขวายค้นคว้าเพื่อจะได้เป็นที่หนึ่งเพื่อจะชนะเพื่อจะเป็นเลิศเพื่อจะได้ทุนเพื่อจะได้ตั๋วเครื่องบินไปโบกโบยไปดูโลกกว้าง ซึ่งตรงกับข้ามกับเขาเขาเป็นเบบีเขาตามมามีมาอยู่เมืองนอก เออแม่นบอบานนี้เขาเรื่องเอกสารวีซ่าเขาบ่เว้าแล้วเนาะเพราะว่าเคยเคยปล่อยอันพ่อใหญ่ทีนี้ไปบวชแล้วเทื่อนึงยาวแห้งนะคะถ้าบ่รู้อีหลีก็อย่าอันนี้ เป็นหยังข่อยคือว่าข่อยถึงว่าเราเอาปมเรามาเว้า เอ้า ชีวิตเขาสำเร็จชีวิตเขา success เนาะสูเนาะคนเฮาการเรียนสูงบ่ได้บ่งบอกว่าเจ้ามีมันสมองเจ้ามีสติโอเค เจ้าอาจสิเก่งตำรานู่นนั่นนี่ แม่นบ่ในการวิธีแยกการคิดมันก็แยกไปอีกส่วนหนึ่งเนาะจำกัดเหตุการณ์แยกแยะ เจ้าไปอยู่เมืองนอกนั่นน่ะ เจ้าไปอยู่ในห้องแลบ เจ้าไปเรียนหนังสือไปเฮ็ดวิจัย แต่อีคนอย่างตุเฮาเจ้าข่อยนี่มามาอยู่นำเพิ่นใช้ชีวิตอยู่นำเพิ่นได้เรียนรู้วิถีแห่งความเป็นจริงได้พี่น้องจ๋าเพิ่นไปจังใดไปอำเภอจังสันจังสี่ไป občina ไป kommun ไปเฮ็ดจังใดไปเสียภาษีนู่นนั่นนี่ เข้าโรงเรียนไปจังใดนู่นนั่นนี่ แต่ฮวกน่ะฮวกน่ะเรียนเก่งไงฮวกเป็นคนมีความพยายามในการศึกษาเราเรียนตำราเพื่อที่ชนะฮวกมีหน้าที่ไปแสดงตัวอยู่อันสถานทูตซื่อๆว่าข่อยได้ไปเด้อเออเพอเผลอฮวกตอนเนี้ยไอ้ที่ฮวกไปตอนเฒ่าแล้วฮวกอาจสิเป็นข้าราชการข้าราชการฮวกอาจสิมีพาสปอร์ตสีน้ำงอกสีน้ำเงินเอียงก็ว่าไปซึ่งข่อยบ่รู้ดอก เพราะฉะนั้นฮวกสิบ่มาฮวกบ่ได้มีเวลาไปใส่ใจว่าเขามีวีซ่าติดตามครอบครัวติดตามแม่ติดตามหยังดอกอย่ามาอ้างว่าเจ้าของอยู่เมืองนอกโดนค่ะ ไปหลายประเทศ ไปหลายหม่องอยู่แต่หม่องละห้าหกเดือนหม่องละปีสองปี ไปเฮ็ดวิจัยไปอยู่ในห้องแลบเอาเรื่องวีซ่ามาเถียงกับฉันนะบักกอกเด้วิสูนว่ะบ้านนี่ใช่ละนานนั้นไปใช่ละว้ายก็จะมันเด้งนี้ดีข่อยลืมแคปจากอันนั้นไว้พี่น้องก็ว่าเขาไปอยู่ด้วยวีซ่าท่องเที่ยวสามเดือน เออ นี่ละเพิ่นโพสต์มาจังซี่เดี๋ยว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 ข่อยหาก่อนแหงมันเด้งหนี้แหมข่อยลืมล็อกหน้าจอไว้โอ้ก็สร้างเจ้าของได้บัดนี้ อดทนรอข่อยแหน่เด้อผู้ลางคนก็สิได้ว่าโอ้ยเลยย่ามาไวไปไวรอบนี้มาสายอยู่จ้ะเพราะว่า อันนี้เนาะอาจารย์อยู่เมืองนอกเมืองนามานานก็เลยโทรไปหาเพื่อนที่ฟินแลนด์อยากทราบว่ามีเด็กหนุ่มที่ใช้วีซ่าท่องเที่ยวสามเดือนอยู่ฟินแลนด์ข่อยสิบอกให้หมาตัวใดก็มาเยี่ยมเยือน เยี่ยมเยือนค่ะ ไม่ใช่ท่องเที่ยวค่ะ แยกแยะก่อนสามเดือนก็จริงเก้าสิบวันเป็น Type C multiple เหมือนกัน แต่จะเรียกว่าเยี่ยมเยือน หรือว่าท่องเที่ยว ท่องเที่ยวบ่ได้นะคะ เด็กน้อยบ่ทันได้สามารถการันตีเจ้าของได้ค่ะ มีคนการันตีมากเขาเรียกว่าไปเยี่ยมเยียนค่ะ อย่าปึกค่ะ ใส่คำเอิ้นให้ถึกนะคะโย่มันแตกต่างกันตรงไหน มันแตกต่างตรงเอกสารระหว่างวีซ่าท่องเที่ยวและเยี่ยมเยือนนะคะ แตกต่างตรงเอกสารยังไง ที่ตอนกรอกนะไปกรอกใบขอ applicant visa ไปกรอกใบอ่ะเหมือนกันหมด แต่เอกสารที่ประกอบในการใช้น่ะ มันต่างกัน เข้าใจบ่อย่าให้แยก อย่าให้ปล่อย ปล่อยนะมันโดน การท่องเที่ยวหนึ่งแหละ คุณมีเงินคุณมีรายได้อะไรของตัวคุณเอง คุณสามารถจองโรงแรมนู่นนั่นนี่ คุณต้องมอบแผนที่จะไปท่องเที่ยว แผนคุณจะเที่ยวหนึ่งสองสามเที่ยวที่ไหนไปเมืองไหนบ้าง ไปประเทศไหนบ้าง แม่นบ่ถามมาในยุโรปมาในเชงเก้นจะต้องระบุประเทศว่าเจ้าสิเขาไปไสจากนี้ไปไสจะต้องนำเสนอแผนเดินทางมีเงินพร้อมครับ อันดับแรก มาเยี่ยมเยือนนะคะ แกอย่าให้ฉันจิกฉันสิจิกแมงคูเมตโหลดอย่ามาอวดอ้าง บักกอกได้ มาเยี่ยมเยือน คนการันตีคือแม่หรือว่าครอบครัว ทางนี้นะคะ ก็คือคู่สมรสของแม่หรือโตแม่เราเห็นงานตอนนั้นเท่ากับบรูดอก เออ เซิร์นลูกมากเขาก็สิมีกฎจดหมายเชิญนะคะ หรือว่าจดหมายการันตีว่าเออ อันนี้มีความสัมพันธ์กับข่อยเป็นแบบนี้เด้อเหตุผลเป็นหยังเพิ่นค่อยต้องมาเพิ่นมีความสัมพันธ์จังสี่กับเมียข่อยถาพ่อเลี้ยงเป็นผู้เชิญแม่นบ่พี่น้อง อัน เพิ่นมีความสัมพันธ์ก็คือเป็นลูกของภรรยาข่อย เป็นลูกของเมียข่อย เป็นลูกของคู่สมรสข่อยข่อยสิการันตีว่า เขามาอยู่นี่ข่อยสิให้ค่าอยู่ค่ากินค่านู่นค่านี่ support ชีวิตเขาในตลอดระยะเวลาสามเดือน โอเคบอสามเดือนเหมือนกันแต่คำเรียกไม่เหมือนกัน ตบแต่นะ เออ นั่นล่ะ พอผ่านไปแล้ว หลายๆ คนเป็นอย่างคือมาโดยวีซ่าเยี่ยมเยือนแล้วค่อยมาอยู่อยู่ต่อยาว พี่น้องฟังเด้อ การยื่นขอวีซ่าสามเดือนมันเป็นขั้นตอนการอนุมัติง่าย เธอเข้าใจแม่นบอแต่ถ้าเมื่อใด อย่างหลาย ๆ ประเทศนะไม่มีสถานทูตในประเทศไทย ถ้ามีแล้วก็แล้วไปก็จบใช่ไหม มันใช้เวลาในการพิจารณาโดน ยกตัวอย่างเช่นสโลเวเนียนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสโลวีเนีย การที่คุณจะมาเกิน เก้าสิบ วัน คุณสิต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมืออยู่เมืองจีนค่ะ อยู่ปักกิ่งค่ะ เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วก็มารอมานั่งจนเหงาแงกนะคะ เพราะฉะนั้นอีฉันก็มาวีซ่าเยี่ยมเยือนเหมือนกันค่ะ สาม เดือนค่ะ แล้วเตรียมเอกสารมาจดทะเบียนสมรสแล้วขอเป็นวีซ่าร่วมครอบครัวกับผัวอยู่นี่ แล้วเด็กๆที่เข้ามาเขาก็วุฒิการศึกษาสแตมป์รับรองมาให้เรียบร้อย ก่อนอื่น เออเป่าเรื่องนี้ขอใส่ความหูไปนำแน่ ศูนย์ว่ะ ให้เสียลูกมานั่นพี่น้อง วิธีการง่ายที่สุดก็คือ ขอมาเยี่ยมเยือนแม่นบ่ไอ้แต่ว่าทางนี้น่ะเฮาเป็นผู้ปกครองพ่อแม่ทางนี้ก็คือหาโรงเรียนเตรียมติดต่อโรงเรียนไว้ก่อนเด้อว่าเออลูกฉันมีที่ว่างบ่นู่นนั่นนี่แม่นบ่พี่น้องจ๊ะพอลูกเฮาไปเมืองไทยพอเฮาไปรับลูกเฮาเฮ็ดวีซ่าให้ลูกเฮาเฮาก็เอาเอกสารการเรียนลูกนู่นนั่นนี่มาแล้วก็มายื่นพอยื่นแล้วก็สิสิ่งนี่ไป ยื่นหลวงต่อว่าเออฉันสิการันตีให้เขาอยู่เป็นร่วมครอบครัวเด้อตอนนี้เฮาได้โรงเรียนเราเด้อได้นั่นได้นี่ ประกันสุขภาพนู่นนั่นนี่ มันก็เป็นอย่างนี้ ผู้ใดสิมาการันตีเราได้ถ้าบ่แม่นครอบครัวเราเราเป็นเด็กน้อย มีการเว้าต่อเด้อเออ มีการเว้าต่อบ่แล้วดอกข่อยมื้อนี้ก็ศูนย์ว่ะอืม วีซ่าท่องเที่ยวสามเดือน เออ เรื่องวีซ่าท่องเที่ยวตกไปนะ ใช้คำก็ไม่พูดแล้วถูกแล้วนะ อยู่ฟินแลนด์และอยู่แบบไม่มีวีซ่า บ่มีวีซ่าเขาสิไปเรียนหนังสือได้สิ ปึก เออ หรืออยู่แบบผิดกฎหมายอีกสองสามปีพร้อมใช้โปรแกรมหาคู่ฝรั่งเพื่อมาดูแลต่อ ไม่ได้หาคู่ฝรั่งผู้หญิงนะครับ โอ้ยมึงไปเอามาแต่ใส่อีกเขาสิมีคู่เป็นหยังกัน เขาสิไปหาคู่อีหยังกับเรื่องของเขาไผสิบ่แซตตินดอกตินเดอร์นั่นน่ะรู้จักไหมรักแท้แปรตินเดอร์ถึงปึกติ บาดงบาดูไผเขาสิบ่ใส่ใส่เพื่อความบันเทิงใส่เพื่อความม่วนไปสละเออ แม่นบ่เขาบ่ทันได้อายุครบฮอดจดทะเบียนสมรสแต่งงาน คือกันหั่นล่ะ ผู้ใดสิบ่ให้คนอื่น support ถ้าเว้าซื่อๆแม้กระทั่งคนมาแต่งงานนี่ล่ะ ถ้าผัวหรือว่าคู่สมรสของเฮามีปัญหาหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งแน่ๆแหละเวลาดูพิจารณาวีซ่า ความมั่นคงสถานะทางการเงินเฮือนซ่านบ้านซองนี่มึงสิเซาอยู่หรือหยังมึงเป็นเฮือนเจ้าของเฮือนมึงก็ได้แต่ว่าเซาอยู่ก็ต้องมีสัญญาการเซาถูกต้อง หลักๆก็คืองานการที่มั่นคงที่จะการันตีคนใดถ้าผัวไผเซิร์นมาแล้วมันบ่เป็นซื่อเจ้าของแสดงว่าเขามีปัญหาหนึ่งสองสามเออฟังแล้วก็เอาสมใส่กันโหลดพี่น้องย้ำใส่กันโหลด ถ้าสิมีคนอื่นมาการันตีเอกสารให้เราอาจสิเป็นได้ว่าแม่นกนั่นแป๊บหนึ่งนะคะ ต่อต่อพี่น้องเมื่อกี้เขาจะมาส่งเขาหอดใส่ล่ะนั่นล่ะเพิ่นอาจสิผู้อื่นการันตีกระดาษ ว่าเป็นคนร่วมครอบครัวหรือว่าเป็นอ่ามันก็สิมีอีกอันนึง สมมติว่าการันตีก็คือ สมมติว่าผู้อื่น support เงินจังซี่ก็กลายเป็นว่าเป็นวีซ่าที่เป็นแบบว่าวีซ่าเศรษฐีวีซ่าผู้ดีมีอันจะกินนะพี่น้องจ๋าอย่างสโลวีเนียเขาให้คอร์สมากก็คือ ค่าใช้จ่ายต่อหัวอยู่ที่ สี่ร้อยสอง ยูโรเนาะต่อต่อเดือน เพราะฉะนั้นไผสิขอวีซ่าก็ต้องมีเงินการันตี เพราะฉะนั้นไอ้ญาติโกโหติกาหรือผู้ใดก็สร้างการันตีว่าเออข่อยสิ support เอาเงินเข้าบัญชีผู้นี้ให้เขาสามารถเลี้ยงชีพได้เด้อมันเป็นไปบ่ได้ดอกว่าเขาสิอยู่โดยบ่มีวีซ่า เออ อย่าปึกบัตรที่นี่เพราะเขาได้วีซ่าต่อมาอาจจะได้ปีหนึ่งหรือสองปีหลังจากนั้น พอหลังจากนั้นพอครบเป็นอย่างเราค่อยกลับมาเว้าไปแล้วเว้าอีกก็ได้เว้าให้ซุ่มปึกฟังกูเว้าแม่งได้เบิดมือพุ่นละโยพอเขาไปยื่นอีกเทื่อนึงมันบ่มีคนการันตีหรือหยังเขาก็ให้เจ้าตัดสินใจว่าจะสิกลับประเทศ เออ กรณีนี้เจ้าก็สิบ่ติดแบล็คลิสต์แม่นบ่เออ เจ้าสมัครใจกลับ เสนอตัวกลับ ซึ่งเราก็กลับ เออ เรื่องนี้บ่เว้าแล้ว เพราะว่าเว้าไปหลายแล้ว เมื่อยลงแค่นี้ล่ะ ปวดประสาท การเรียนสูงนั่น จบสูง มีความรู้ได้ตัวแต่ซุ่มอันปึกๆหันแล้วว่า ผมไปอยู่เมืองนอกเมืองนามานานหืมขึ้นรถเมล์เป็นละไปอืมขั้นเขียวไว้ไปไปลงลงลงสิศูนย์สิลงบ่ได้